ครับผมกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับผมโต้งอีสานฟิชชิ่งเฟมิลี่ ตอนนี้นางข้างโดนกระชากไปแล้วไม่รู้ปลาอะไรมาลุ้นกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่หนองพญาพรมนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่ เริ่มพอจะมีตัวให้เห็นแล้วครับผม
นี่ของเต้นี่วะ ต่ำเนี่ย
เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันว่าเป็นปลาอะไร เป็นยี่สกครับผม กระชากคันออกไปข้างนอกเลยครับเมื่อกี้ ลุ้นกันครับผม ออกไปเซฟเลยเมื่อกี้
ฮะ ถ้าเขายิ้มหูนะ
เป็นยี่สกนะครับผม คนเยอะมากวันนี้ ของผมยังไม่มีตัวเลยนะเดี๋ยวไปเพิ่งลงได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับผม ยี่สกไซส์โลกว่าครับผม อ้วนตบเลย ไม่น่าพลาดเรียบร้อยครับผม เป็นยี่สกไซโลกว่า แต่ตัวอ้วนมากครับผมตัวเมี่ยงเลย น้อง ระวังนะครับอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงนะปลายหักไป
แถวคุ้มแล้ว
โอเคตัวปลามาแล้วครับผม
คนเลยคนเลยคนเลยเอาแห้งๆถังเลย
สองอยู่ครับ อ้วนต๊บ
ทุลักทุเลมันขำยัง แล้วยังค่
ตัวนี้ดีกว่าเนาะ ใส่นี่ก่อนดีกว่าค่อยหิ้วลง อ่ะเอาเอาตัวเปล่ามาก่อนก็ได้
รู้หรือยังฟิวขอเพชรรู้หรือยังฟิว ขอเป็นสีเจียง เข้าปากเหรอ
เข้าแก้ม
ถ้ามันขำมาอย่าง
เรียบร้อยครับผม
รู้ฮะเออ ยังยังยัง
ตัวสวยเลยครับผมกลมเมี่ยงนะครับรถถัง โอเคน้องเขาเก็บแล้ว เราก็มาดูผลงานกันต่อว่าจะมีตัวไหมครับผม บึงพญาพรมครับผม พี่ๆนักตกปลามากันเยอะเลย ระวังนะพี่ <laughs> กิ่งไม้แห้งด้วยนั่นน่ะ บรรยากาศโดยรอบก็ ถือว่าปลาขึ้นน้ำเยอะมากครับผม ส่วนของผมก็นู่นครับ เพิ่งมาเมื่อกี้ครับผม ลงเบ็ดได้ประมาณสักเกือบชั่วโมงละ เดี๋ยวเรามาติดตามลุ้นกันต่อครับผมตัวต่อไป โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานฟิชชิ่งเฟมิลี่ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะโต้งได้ทำคลิปให้นานาได้ชมกันอีกต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ